วันนี้เราจะทำข้าวเหนียวมูนใบเตยอร่อยๆกันนะคะ ทำง่ายๆที่บ้านจ้า เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราใช้กะทิ 250 ซีซีนะคะ เป็นกะทิกล่องนะคะ เพื่อนๆจะใช้กะทิคั้นสดก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เราใช้น้ำตาลทรายอยู่ที่ 200 กรัมนะคะ เกลือนิดหน่อยค่ะ ครึ่งช้อนชา หวานมันปรับได้ตามชอบเลยนะคะ น้ำตาลกะทิเราปรับได้ตามชอบเลย และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือน้ำใบเตยปั่นค่ะ เราใช้อยู่ที่ 100 ซีซีนะคะ นำส่วนผสมทุกอย่างมาผสมรวมกันเลยจ้า จากนั้นเราก็นำไปตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ในการเคี่ยวกะทินะคะ เราเคี่ยวไปเรื่อยๆให้น้ำตาลละลาย แล้วก็กะทิหอมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำน้ำกะทิใบเตยนะคะ มาผสมกับข้าวเหนียวนึ่งสุกนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ ข้าวเหนียวนึ่งสุกนี่ ให้ใช้เป็นข้าวเหนียวที่ยังร้อนๆอยู่นะคะ เราใช้ข้าวเหนียวอยู่ที่ประมาณ 500 กรัมค่ะ นำส่วนผสมทั้งสองอย่างนะคะ มาผสมรวมกันเลยนะคะ แล้วก็คนคนคนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ หวานมันปรับได้ตามชอบนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ละคนจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ เราปรับได้เลยตามที่เราชอบนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะพักไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ พักไว้ให้ข้าวเหนียวเราอิ่มตัวนะคะ ผ่านไป 30 นาทีนะคะ เราก็จะได้ข้าวเหนียวมูนอร่อยๆนะคะ ไว้ทานค่ะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ